ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กันในเกม Roblox ในแบบประสบการณ์ร้านไอศกรีม แล้วคุณเป็นอะไรเนี่ยหัวไส้กรอก <coughs> เฮ้ยมีไฟฉายให้เรา
ไหน
แล้วก็มีหน้ากากที่ไม่มีความหมาย
โอเคไหนหน้ากากดูหน้ากากพ่อดิ
ไหนพ่อลองถือหน้ากาก ไม่เข้ากับหน้าพ่อเลย ไปรับออเดอร์ลูกค้าก่อน อุ้ย มีมงกุฎด้วย
เฮ้ยลูกค้า
รับออเดอร์เลย <coughs> เราเขาต้องการไอศครีมรสไอซ์รสช็อกโกแลต
วัยรุ่นตัวดำ
<laughs> วัยรุ่นตัวดำ
นายถอดมงกุฎมาให้
พวกเขาหัวลูกชิ้น
อ้าวหัวโล้น
<laughs>
หัวลูกชิ้นใจกันรู้
เจ้าก็ไม่มีผมเหมือนกัน
หัวลูกชิ้น หัวได้ก่อน
ไปแล้วลูกค้าคนที่หนึ่ง
โอเคขอบคุณมาก
พ่อคอยอุ้ย อุ้ย ใครอ่ะ
อะไรอ่ะ มันมีหน้ากากเหมือนที่พ่อถือเลยอ่ะ
ใครอ่ะ เออจริง
เนี่ยมันหน้ากากมันเหมือนของพ่อเลยอ่ะ
จริง อย่าบอกนะว่า
พ่อออกไปดูกันพ่อไปดูกัน
นั่นคือชายเออเลย ใคร
ตกใจเลยใครวิ่งมา
โอ้โห ลูกค้าคนต่อไปตกใจหมดตัวคิดว่าพ่อโดนไล่
นี่พ่อ
เฮ้ยเขาไม่มีหน้า
ใช่เหรอ
พ่อเราไม่ดู
อือ
ดิ เดี๋ยวเริ่มแปลกแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเดินเข้ามาอย่างนี้ตกใจหมดสิ
เออ เออ นึกว่าจะเข้ามาในนี้
เดินอ้อมซะ
ถ้าแกเข้ามาจะเอาไฟฉายแตกมา
ว่าไงครับ คุณไม่มีหน้า รสวานิลาด้วย
ลูกค้าเขาอาจจะโกนคิ้ว โกนตามาก็ได้
โกนปาก
ลูกค้าอาจจะโกนคิ้วโกนตาก็ได้
แล้วก็โกนจมูกไปอีกนิดหน่อย
ใช่ คือว่าใบหน้าเขา ไม่มีลูกค้าสักเลยอ่ะ
สักอะไร
สักรูปดาวอยู่ข้างหลังอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
เยี่ยมเลยไป ไปครับ
จะมาแบบนี้นะ
อะไรอ่ะ <laughs> ใครครับเนี่ยคุณใครครับเนี่ย
ไหนไหน
นี่อ่ะ
โอ้โหดำเมี่ยมมาเลย
<laughs> ใช่ขอฉายหน้า
เฮ้ยลิงลิงครับ ลิงลิง
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า ดูหน้าดูหน้าคุณกอริลลา
มันต้องคุยภาษาลิงกับลูกค้านะ ลูกค้าอยากได้อะไรอ่ะ
พ่อคุยเลยพ่อคุยเลย
เราทำไม่จริงเลย
โอเคเดี๋ยวดูรับออเดอร์ก่อนพ่อคุยกับเขาไปก่อนแล้วค่ะ เขาต้องการอะไร โอเคหนูคุยหนูฟังไม่ออก <laughs> ไป
เฮ้ยมีปืนด้วยที่พื้นเนี่ย
มันต้องเติม Robux
เนี่ย
ใช่แล้ว
เราไม่มีตังค์ <laughs>
<laughs>
เราไม่มีตังค์เราไม่ต้องเปิด
ไปครับคุณเจ๊ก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  ไปแล้วลูกค้าเฮ้ยล้างจานที่เหลือ5ใบ
เออ
ไปพ่อเราต้องช่วยกันล้างจาน
เฮ้ย มาหาตัว
ช่วยกันล้างจานเร็วแม่บ้านพ่อบ้านทั้งหลาย
เออเสียงอะไรอ่ะ
แล้วใครกินข้าวอ่ะ เรายังไม่ได้กินกันเลยอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ เออเสียงอะไรอ่ะ
มาทำความสะอาดจานดิโอ้โถยืนงงอะไรเนี่ย ไปล้างจานเลย นี่ยืนมองดีนะ
โอ้น้องพีถูกใจพ่อล้างจาน
<laughs> ไปดูก่อนมีใครเปล่า
โอเคจานพร้อม
จานเหลือศูนย์แล้ว เฮ้ย แล้วมีอะไรไหมเฮ้ยเฮ้ย
อะไร เออ อะไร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 
เสียงอะไร ไปดูกันไหมไม่มีอะไร
เสียงอะไรอะไร เสียงอะไรเสียงอะไร
เสียงนั้นคือเสียงอะไรเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
อะไรอะหัวใครอะ
ผมมัน
<laughs> หัวเลยนะ
ผมมัน
หนูเข้ามาเจอพอดีเลยอะ ดูดีหัวลูกชิ้นเหมือนเราเลย
เออ อะไรอ่ะไอศครีม
ในที่สองก็คือ
ไนท์สอง คุณจะกรีดร้อง
คนที่สอง เอ้ยไม่ใช่วันที่สอง คืออะไรคุณจะกรีดร้อง
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยหายไปแล้ว
ฮะ
หายไปแล้วเมื่อกี้อ่ะ
เดี๋ยว
โอเค
คำว่าใช้ก็เฮ้ยพ่อหนูไม่กล้าออกมาคนเดียว
ไม่ต้องพีทประตู ประตู
หนูไม่กล้าเอาไปคนเดียว
อยู่ที่ไหน
เอากล้องก่อนละกัน หยิบกล้องขึ้นมา พ่อไปหยิบกล้องแล้วมาวางกล้อง เดี๋ยวหนูจะไปวางอันข้างนอกแล้วกัน <laughs> พ่อเอาไปวางในหน้าร้านอ่ะหยิบกล้องมายัง
ไหน ขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวหนูไปด้วยทางนี้ทางนี้
ไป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 
ปีนขออนุญาตปีนแคชเชียร์นิดนึง
ดูต้นทางไว้นะ วางแล้ววางแล้ว
ไปแล้วจ้าไปแล้ว
เข้าไปแล้ว ลูกค้าเราแต่ละคน ไม่ใช่คนสักคน
<laughs> ไม่ใช่คนปกติสักคน
ดูรับออเดอร์เลย
คนแรกก็เป็นพระราชา คนที่สองก็ไม่มีหน้า คนที่สามก็กอริลลา
ออกคำสั่ง ออกคำสั่งอะไรอ่ะ
ออกคำสั่งก็คือ ส่งไอติมให้ลูกค้า
ใช่เหรอ
ใช่ หนูหยิบไอติมมาแล้ววลิลา เอาไปครับ ออกคำสั่งให้ลูกค้า ให้ลูกค้าเดินออกไปจากร้าน
แล้วพ่อทำ ไอศกรีมกินเองได้ไหม
ไม่ได้
แล้ว
มาอยู่กันก่อนดี
น้องพีทมาดูพ่อดิ
นี่รับโทรศัพท์ก่อน Hi what in this ฮะ คุณคือใคร ฉันมาหาคุณแล้ว ฮะ ใครอ่ะ เดี๋ยวพ่อ พ่อ ที่ไหน
อันนี้
ใครก็ไม่รู้อ่ะ เขาโทรมาหาเราแล้วเขาบอกว่า ฉันมาหาคุณแล้ว
เขาว่าอะไรแล้ว
ใครวะ
ไม่รู้อ่ะฉันควรเช็คกล้อง เผื่อไว้นะเราต้องไปเช็คกล้องต้องไปดูกล้องว่าใครมา
เช็คกล้อง นี่ไงเช็คกล้องตรงนี้
นะ
ไป ตรวจสอบ อะไรอ่ะ เฮ้ยในกล้องหน้าร้านพ่อ กล้องหน้าร้าน พ่อเห็นไหมในกล้องหน้าร้านมีคนอยู่ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ทำไมเขายืนตรงนั้น เอาแล้วครับกอริลลาเดินเข้ามาในร้านเราแล้วครับ ฮะ เขาเดินมาทำไม มาครับ ว่าแต่ใครวะอยู่หน้าร้านเรา เราก็ต้องทำงานไปก่อนแล้วกัน ไป ว่าไงครับคุณลูกค้าต้องการอะไรครับ ช็อกโกแลต ไอติมช็อกโกแลตสุดพิเศษของผม กลวยมันก็ไม่เคยลดเลย อยากกลับบ้านแล้ว หยิบกลวยขึ้นมาแล้ว ต่อไปก็ ใส่ไอติม พ่อเห็นไหมเมื่อกี้เนี้ย
เห็น
ในกล้องวงจรมันมีคนยืนอยู่เว้ย หน้าร้านอะ
ใช่
กล้องวงจรหน้าร้าน
เขาจะซื้อไอติมแต่ว่าเขาไม่มีตังค์
เขาก็เลยมายืนดู
ใช่
<laughs> มันใช่ซะที่ไหนกันเล่า รับออเดอร์ก่อนเลย <coughs> โอ้โห ไอศครีมสตรอเบอรี่ รอก่อนนะครับคุณลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับ
นี่
หยิบมาแล้ว
กำลัง เขารู้แล้วทำไมลูกค้าถึงติดใจ
ทำไมอ่ะ
นี่อ่ะ เราต้องเดินย่ำไปย่ำมา
เดินย่ำเดินย่ำ <laughs> จะได้เค็มๆสูตรพิเศษเค็มหวานนะครับคุณลูกค้า <laughs> ไปแล้ว คุณลูกค้าไปแล้ว หวังว่าวันนี้เราจะไม่เจออะไร ใช่ไหม รับออเดอร์ก่อน <coughs> ว่าไงครับคุณลูกค้าต้องการอะไรครับ วานิลา ไม่เข้ากันหน้ามาก หน้าเขาอะ พ่อไปไหนอะ
พ่ออยู่ในห้องข้างหลัง
อ้าวเฮ้ย แล้วให้หนูรับออเดอร์คนเดียวเหรอ มาช่วยหนูก่อน มาแล้ว เอาไปครับคุณลูกค้า เฮ้ย เสียงโทรศัพท์
ไปรับโทรศัพท์
เฮ้ย ว่าไงครับ ใครโทรมานะ สวัสดีครับ ใครโทรมาครับเนี่ย ไม่มีเสียง เฮ้ย อะไรอ่ะ ฉันทิ้งของขวัญไว้ให้คุณฝั่งตรงข้ามของถนน
ฉันทิ้งของขวัญไว้ให้คุณ ฝั่งตรงข้ามถนน
อะไร
อะไร มันคืออะไร เราต้องไปดู
เออ
นู่นไงนู่นไง
ตรวจสอบฝั่งตรงข้ามของประตู เฮ้ย อะไรอ่ะ จุด
มีคนมาทิ้งของขวัญให้เรา
เออ เราต้องไปเก็บก่อนของฟรี ของฟรี ไปไป <laughs> เฮ้ย ใครอ่ะ เดี๋ยว
ไหน
อันนั้นมันลุงคนที่ซื้อไอติมเราไปนี่
ไม่ใช่
เขาโดนช้อนแทงตาย <laughs> โดนช้อนแทงตาย
โดนช้อนทับตายเราดูดิ
<laughs> อะไรกันเนี่ยมันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย <coughs> ฉันควรออกจากที่นี่ ไปเร็วล้างจานก่อน
ล้างจานถ้าที่เหลือ
ให้คนตุยเย่ ให้คนตุยเย่กี่คนเราก็ต้องไปล้างจานก่อน <laughs> 3 ใบ ขยันขยัน
อันนี้คืออะไรพ่อช่วยล้าง
อ่ะ หนูล้างแล้วพ่อ
หนูก็ล้างเลย
<laughs> หนูล้างแล้วไง2 ใบ
คนละแถบคนละแถบ
เออ ได้สลับแถบกัน เด็ก1จานสุดท้าย
อุ้ย
อุ้ย โอ้ยวันที่ 3
วันที่สาม
เราทุกคน
คืนที่สามไหนสาม
กรีดร้อง คืออะไร เราทุกคนกรีดร้อง
เดี๋ยวพ่อผสมสูตรก่อน ติดใจ
เออพ่อเอาของในถังขยะมาผสมเลยนะ ช็อกโกแลต มาพ่อผสมก่อน พ่อผสมยัง ผสมสูตรพิเศษ
เราลองเอาไอติมราดหน้าให้
นี่ไงพ่อเอาเท้าเหยียบเข้าไปในถังขยะเนี่ย แล้วก็เอาไปเดินเหยียบบนนี้ อร่อยแน่นอน ทั้งเค็มทั้งเหม็น ทั้งหวานบอกเลยอร่อย เขาบอกอะไรนะ ช็อกโกแลต ไป นี่ได้แล้ว ก้อนกลมๆ เหมือน เอาไปเถอะไม่ต้องเหมือนอะไรหรอก เขาบอกให้ เฮ้ยเขาบอกให้ตรวจสอบ
มีอะไรข้างในมีอะไรข้างในห้องอ่ะ
สินค้า คลัง
ตรวจสอบทางสินค้าเหรอ
มีอะไรอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลย อะไรอ่ะ หน้ากาก เฮ้ยโทรหาอุปกรณ์
ถังอะไรอยู่ข้างล่าง
ครั้งนี้เราต้องโทรไปแล้วพ่อ <coughs> สวัสดีครับ ไม่ว่าคุณมีของเพิ่มไหมครับ Yes ใช่ฉันจะช่วยคุณ ได้อย่างไร เขาถามแปลกๆเอ้ยตอบแปลกๆ อะไรอ่ะ สมบูรณ์แบบฉันจะส่งรถบรรทุกให้คุณ ฉันจะส่งรถ บรรทุกไปให้คุณโอเค อันนี้อะไร มี เดี๋ยวก่อนลูกค้ามาเฮ้ย เฮ้ย นี่มัน เดี๋ยวก่อนนะ
นี่มันขนมปังปิ้ง
พ่อเราเจอลูกค้า เมื่อวาน ที่เขานอนโดนช้อนทับตุยเย่อยู่ตรงข้ามของฝั่งถนนไม่ใช่หรอ
ใช่หรอ ขอให้ทำไมน้องพิมรับออเดอร์เลย
พ่อรับเลย <coughs> เดี๋ยวหนูคอยทำอาหาร พ่อรับ
พ่อทำไม่เป็นอ่ะ
ต้องการช็อกโกแลต
โอเคแต่พ่อรับหนูทำนะ
โอเค ต้องการเฮ้ยไม่ใช่อันนี้มันวานิลาอันนี้ช็อกโกแลต ฮึบใส่แล้วว่าไงครับคุณลูกค้า หัวไส้กรอกหลบไปหน่อย เกะกะมาก อู้มาตัดคำสั่งอีก มาครับ คุณลูกค้า <coughs> เอาไอศกรีมเฮ้ยมีคนโทรมา ใครครับเนี่ยใครโทรมาครับเนี่ย ฮัลโหลครับ คุณคือใคร ฉันจอด อยู่ตามถนน มาหยิบอุปกรณ์กัน เราต้องไป พบกับคนขับรถข้างนอกไปพ่อ อย่าลืมถือไฟฉายไปนะ
ใครเขาคือใคร
น่าจะเป็นคนส่งของนั่นไง
อ๋อนี่ไง
ที่เราเอาออเดอร์มาเพิ่มอะ
ใช่เขาน่าจะมาส่งไอศกรีม
โคตรมืดอะ
แล้วทำไมเขาไม่ขับไปส่งร้านเรา
จริง น่ากลัวแล้วยังน่ากลัวอีก
ทำไมอ่ะเราจะเข้าไปไงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยหนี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 
วิ่งวิ่งหนีวิ่งหนี
วิ่งเข้าร้านเร็วเข้าร้านเข้าร้านเร็ว
เข้าร้านเข้าร้านเข้าร้าน ร้าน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 
เร็ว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 
ร้านแล้วจ้าร้านแล้วจ้าไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย เราต้องซ่อน
ไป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 ซ่อนไปซ่อนไปซ่อนซ่อนที่ไหน
ไม่มีเลย